ไม่ได้ตั้งค่าเฮ้ยยังวะ
ไม่ตั้งค่า
ว่าเมื่อกี้บุยขึ้นเลย
บ่
ปลายังไม่มีสัตว์ออกเมื่อกี้ นี่ปลาสัตว์ออก
มันเข้า
เดี๋ยวไม่ว่า
อืม
ปลาสัตว์ออก เนี่ยมันขาด
อืมเนี่ยขาดแล้วมันของบ่
เนี่ย มันของกัน
อืม
มันจะไปส้นกันเลย
มันเลยว่าเป็นกลม
นี่ได้ไปสอบไหม ว่าแค่เสาตัวมันน่าจะตัวที่ให้ดี
ๆบ่
แต่มันมีฟองป่าต่ำเนี่ย
บ่
หรือว่าป่าสวาย
เออ บ่เน็ต
ต่ำขาด มันในสอบนี่คือ
อืม
มันขาดอยู่ตีนเนี่ยนะขาดอยู่พี่เลยเพราะว่า
อืม
แต่ว่าป่ามัน ต่ำออกนะผู้บอกไง
เออ
มากับเสาเนี่ยมากขึ้น กลุ่มบ้านที่สะพาน
บ่
ของในอีก ได้ปลาจีน
มากินดิ
ที่หุ่นสะพานของได้
ข้างในสะพานข้างในก็สิน้ำลงกันเนี่ยองค์นี้ลงเนาะ
อันนี้มันติดประตูน้ำเลยสะพาน
อืม
เนี่ยมันมาของ
เออ ต้องแปลงมองขาดไหม เนาะ
บ่ฮู้
อืม ต้องแปลงมองขาดไหม
เนี่ย
ไป เลย ตั้งละ
โอ้ยบาน
โอ้วันดีวันดี
โอ้โหดูนี่
เออ
เฮ้ยเด
อื้ มวันนี้โอเค
โอ้ตัวนี้ตัวนึง
อืม
หนึ่งตัวไม่ใหญ่มาก3 นิ้วไม่4 นิ้ว
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เธอตีนแหมาพันกันเพราะเขา
อืม
ยกขึ้นมันยีบานทั้งทีเลย
เออ
นี่คือตีนแหมาพันกัน ตรงเรือป่ามันไปในป่า นี่
ได้การ
เอาไปข้างในอีกเนาะ ประตูน้ำมองเตาไฟอะไรเนี่ย
เอาไปก็เอารถไปเลย
ไปวะ
ไปกันไป
เนาะ
ไปยักบาท2 บาท
โอ้โหครบก่อน
ยัก3 บาทก่อน ที่รถไปเลย โอ้ ไงเล่น
มันเที่ยงนี้ซื้อ
แม่น
เที่ยงบ้านมัน ไปวะ พูดดีอยู่พูดดีอยู่
ได้
เฮ้ย ได้ยังไง
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ บาทละตัว
บาทละตัวจริงยังไข่อยู่เลยเนาะ
ไข่อยู่
ไข่ว่าคุณว่ายัง อะไรยังเลย
บาทละตัวตัวงามอยู่
บาทละตัวก็คือไข่อยู่
บาทละตัวตัวงาม
เออพูดถึงวันอยู่เทิงกับข้าวกับพ่อได้อยู่
เออบ้านนี้นะ ไปหุ่นกันบ้านขึ้นมาผมไม่ได้ยังไปหุ่นกันเลย
เดี๋ยวบาทอีกจักบาทนึง
บาทต้องบาท
อุ้ยปล่อยปล่อยปล่อยป่าลงน้ำปล่อยป่าลงน้ำเอาหยิบใส่ก่อน แล้วปล่อยลงน้ำ
สองวะ
เอาอีกครับหยุดบอก
ว่าไม่ได้ปิด
อีกบาทนึง อีกบาทนึงเอามองพูด3 บาทเลยเที่ยง โอ้มันเนี่ยตีหัวมองเก้าหรือมันขาดมองเก้า มันขาดก้อนแหเจ้าของอีก ตอนนี้ของ มีไกลแล้วเดี๋ยว
เออ เออ
ต้องว่าในสีไม่บาท
เออ
บาท
เออ
ต้องบาท โอ้ย โอ้ปลาหน่อยหลายอ่ะ โอ้รอบนี้บ่ได้
ปลาหน่อยนี่ ไปแล้ว ได้การได้การ การได้การ
ปลาที่
ดินวะ
เออ แม่นบ่
แม่น
ปลาน้อยบ่
ปลาใหญ่
เฮ้ย บ่ใหญ่ปานใดเว้ย โอ้ โดน
รถ
เอามันก็หลุด
ขาดบ่ ขาดบ่
เดี๋ยว
แสดงว่ามีหม้องขาดนี่
นี่มันหลุดออกมานี่ บ่ดิ
บ่ขาดบ่
มันขาด
มันบ่ติดว่ามันอยู่ในแหนี่บางอย่างนี่ ตอนมันดิ้น
มันมีห้อยขาดดิแหตัวนี้
บ่
เออมันขาดแต่ตีนแหดิ
ว่า
มันติดนอกแหบ่
มันนี่ ขาดติไหม
โอ้ยอย่ามันติดนอกแหอยู่เลย โอ้ย แหตัวนี้มันบ่ได้ขาดนอก มันบ่ได้ขาด มันขาดแต่ตีนแห
อืม
แสดงว่ามันพัดมานำแห
เกาะ พันทั้งนอก
ต้องเหลือขนาดปลาตัวน้อยๆยังบ่หลุด
อืม
เอาทางพุ่นเก็บปลา
อ่า
ผมบ่ได้ก็ ไปว่ากันไหม
อ่า ไปก็ถอยกว่า ใหญ่มอง ถอยมือท่อมาไหมบ่ยอมแพ้ ได้ปะ
ฮะ
มือมาไหม
เงินเลือดจากม่วง
ไว้สำ7 โมงแล้วมื้ออื่นแท่นเพิ่นซื้อได้มื้อนี่
ฮะ
มื้ออื่นแท่นเพิ่นซื้อ
เอาเลือดกินม่วงมาอีกกำกันคน
อ๋อบ่หยังถ่าได้บ่มีปัญหากะว่ารอ2
บอก
โมงก็สิขี่มอไซค์มาเลยตัว
เพราะว่า
บ่มีปัญหา
ท้องคุณเพิ่นบอกแล้ว
เออเฮ็ดแต่ประจำ กะว่า7 โมงครึ่งเดี๋ยวสิขี่รถมาหาเลย
อาทิตย์นั้นมันบ่มีคนเฮ็ดให้เพิ่นซื่อๆ
มันแม่น
เพิ่นได้เฮ็ดเอง
เออ
โอ้เรือแรงอยู่ เอาเลยล่ะ
โอ้แน่นอน
ว่าลงไปจังว่าเรือแล่นมาพอดีละ
ลมพัดมันวะ
อ้อมหัว
อืม
คนขับพอดี เฮ้ยได้อยู่
ได้
เดี๋ยวเฝ้าขึ้นไปโดน
บ่ล้นบ่ล้นตอนนี้บ่ล้นเขาทรงคัก
แค่นี้มันอยู่ในแหนี่
เขาตรงอย่างนี้มันอาจสิบ่อยู่
เคยอยู่ได้ทีนึงไปก็ไป